สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมกระบะ Navara Black Edition นะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับ พร้อมกับการตกแต่งให้กับลูกค้าท่านนี้แบบเต็มๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ Navara สีแดงนะครับ โลโก้ Pro 4X นะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 18 นะครับ พร้อมกับลายสวยๆสติกเกอร์คาบบันไดข้างสีแดงนะครับ ที่สำคัญนะครับคอก กระบะด้านหลังนะครับ ติดตั้งให้กับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะไปใช้บรรทุกเป็นอาหารทะเลนะครับ ก็ เสริมคอกไปเพื่อการบรรทุกที่แข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ด้านท้ายก็เปลี่ยนโลโก้ Pro 4X ไปให้ด้วยนะครับ นี่ก็มาส่งมอบ ให้กับลูกค้าที่ตลาดเลย นะครับ ให้ชมภาพสวยๆนะครับ รอบคันกันเลยนะครับ ติดตั้ง กันรอยรองมือนะครับ คิ้วกันสาดฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับ คันนี้ถือว่าตกแต่งออกมาแล้วสวยมากๆนะครับ สีเทาเป็นสีที่ ขายดีมากๆนะตอนนี้แล้วก็รถหายากด้วยนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย ไฟตัดหมอกติดตั้งให้ครบเลยนะครับ พร้อมกับ เบาะหนังก็เปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยดูภาพ ด้านหน้ากันนะครับ Black Edition Gear Auto นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโจนะครับตอนนี้โจอยู่กับนิสสันนาวาร่ารุ่น Black Edition นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็สีเทาที่เป็นสีขายดีมากๆนะครับ ตอนนี้วันนี้ครับเช้าวันนี้จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวโจพาไปสอบถามความรู้สึกของลูกค้าดูบ้างนะครับ ว่า รับรถวันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ครับผมตอนนี้โจก็อยู่กับคุณตีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ดูรถอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับก็อยากขออนุญาตสอบถามความรู้สึกของ พี่ตีบ้างนะครับ ว่ามาออกรถกับโจเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้
ก็ดีใจครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็น ยาม่าอย่างเราเนี่ยออกโลกได้แบบนี้ครับเพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกเลยครับ ก็มันก็ง่ายดีนะครับ แนะนำให้ถ้าผมยาม่า ที่ขายของหรือว่าสนใจอะไรก็มาชมลงนิสสันตัวนี้ก็ได้ ง่ายทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเนาะครับผมแล้ว โดยรวมได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับ มันก็ โอเคทุกอย่าง
โอเคทุกอย่าง
ก็ดีใจด้วยครับผมที่มาเจอแบบนี้ด้วยครับ
ก็โจก็ยินดีกับพี่ตีด้วยนะครับ
ครับ
ขอให้
ครับผม
รถคันนี้ ใช้ไปแล้วก็รวยๆยิ่งขึ้น
ครับครับขอบคุณมาก
นะครับผมแล้วก็ มีอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ
ครับ
ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับ
ครับครับครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับสำหรับพี่ตีนะครับเพื่อนๆที่ชมกับโจอยู่นะครับเผื่อสนใจนะครับ อาหารทะเลอาหารสดต่างๆนะครับ
ครับ
มาพบกับพี่ตีได้
ครับสวัสดีครับครับโอเคครับครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ